สวัสดีค่ะ สภาพอากาศในช่วงระหว่างคืนนี้ถึงวันเสาร์นะคะ บริเวณประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักที่บริเวณภาคตะวันออกนะคะ หลังจากนั้นในช่วงตั้งแต่วันอาทิตย์เป็นต้นไปจนถึงวันพุธหน้าบริเวณประเทศไทยก็จะมีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักที่ภาคตะวันออกและภาคใต้ด้านฝั่งอันดามันค่ะมาดูปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนในคืนนี้นะคะ ก็คือกระแสลมที่ค่อนข้างจะแรงของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและก็อ่าวไทยค่ะ ซึ่งก็ทำให้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และจะมีฝนตกหนักที่บริเวณภาคตะวันออกนะคะ ในส่วนของคลื่นลมในช่วงนี้ทางด้านฝั่งอันดามัน และก็ฝั่งอ่าวไทยนะคะ ระยะนี้ทะเลก็ยังคงมีคลื่นลมอ่อนลงมาแล้วนะคะ โดยทางด้านฝั่งอันดามันจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร แต่ว่าในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองยังคงมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะคะ ก็ขอให้ชาวเรือในบริเวณทะเลอันดามันนี้ระวังอันตรายในขณะที่เดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ หลังจากนั้นนะคะในช่วงหลังจากวันเสาร์ไปแล้วนะคะ ตั้งแต่วันอาทิตย์ไปจนถึงวันพุธหน้า ก็ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคใต้ ด้านฝั่งอันดามัน ให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม เนื่องจากว่ากระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทย จะมีกำลังแรงขึ้นนะคะ แล้วก็ขอให้ชาวเรือในบริเวณทะเลอันดามัน เพิ่มความระมัดระวังในขณะที่เดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ กลับมาดูภาพรวมของสภาพอากาศคืนนี้ถึงวันพรุ่งนี้กันนะคะ บริเวณที่มีฝนมากที่สุดจะอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกมีฝนตกหนัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ รองลงมาก็คือบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน ภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลและภาคใต้ ด้านฝั่งอันดามันนะคะ จะมีฝนตกไม่หนัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ปิดท้ายก็คือบริเวณภาคใต้ด้านฝั่งอ่าวไทย จะมีฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะสำหรับบริเวณพื้นที่ภาคเหนือระยะนี้มีฝนฟ้าคะนอง ที่จังหวัดเชียงราย แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงนี้จะมีฝนฟ้าคะนองที่บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ชัยภูมิ และที่จังหวัดเลยค่ะ อุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ต่อกันที่ภาคกลางนะคะ ช่วงนี้มีฝนฟ้าคะนองที่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ สระบุรี อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม นครปฐม รวมทั้งที่กรุงเทพและปริมณฑล อุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับกรุงเทพปริมณฑลจะมีอุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบหกถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ต่อกันที่ภาคตะวันออกนะคะ ระยะนี้ภาคตะวันออกจะมีฝนตกหนักที่บริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราด อุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ปิดท้ายที่บริเวณภาคใต้ระยะนี้จะมีฝนฟ้าคะนองนะคะ ที่จังหวัดระนอง พังงา สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง สตูล พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และที่นราธิวาสค่ะ อุณหภูมิเฉลี่ยของภาคใต้นะคะ ก็จะอยู่ที่ระหว่าง ยี่ สิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ด้านฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนทางด้านฝั่งอันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร และในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ทิ้งท้ายช่วงนี้เรามาตรวจสอบสภาพอากาศรอบโลกกันต่อค่ะ ช่วงเวลา สองทุ่มถึง ห้าทุ่มคืนนี้ตามเวลาในประเทศไทยเริ่มจากทวีปเอเชียโซลโตเกียวเฉิงตูปักกิ่งฮานอยและมะนิลา ตามด้วยทวีปยุโรปลอนดอนเบอร์ลินปารีสบูดาเปสต์ ปิดท้ายที่ทวีปอเมริกาแวนคูเวอร์นิวยอร์กชิคาโกนิวเม็กซิโกลอสแอนเจลิสและดัลลัสค่ะ และกลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ